ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับร้าน แถวแถวร้านอะไรนะ
นาบัวมินิมาร์ท
ดูหน้าบัวมินิมาร์ทครับร้าน
เอามามามา
เจ้า ของชื่ออะไรครับเจ้าของชื่ออะไร
บัวชื่อบัวจ้ะ
คนไหนคนนี้ชื่อน้องสาวชื่อบัวเจ้าของชื่ออะไร
น้องสาวใช่ใช่ แม็กครับผม
ชื่อแม็กเนาะ
โอ้จะแม็กจบโทแล้วครับจบโทแล้วครับเนี่ย
จบป.โทครับตอนนี้เราอยู่บริเวณไหนของอำเภอโนนสูงครับ
วัดโขงมะกอก
บ้านโค้งมะกอก
โค้งมะกอก อยู่ตรงไหน
เนี่ยโค้งมะกอกอันนี้นนคาม
อันนี้บ้านไหนนะ
นนคาม
นนคามเห็นวัดนนคามนี่เนาะ
ใช่ใช่เห็นวัดนน
ทางนี้ก็ไปทาง
บ้านปราสาท
ไปบ้านไปโนนสูงเราไป
บ้านปราสาท
ไปโนนสูงลาวเนาะอันนี้แสดงว่าอยู่ถ้ามาจากโนนสูงก็อยู่ขวามือเนาะ
โรงเรียนไปโรงเรียน อยู่ระหว่างกลาง ใช่
แสดงว่าบ้านโนนคามบ้านค่าแล้วก็ไปทางนั้นได้เนาะทางตรงไปก็ไปบ้านกะเพราดอนเท่าเนาะ
ใช่ใช่ ไปโนนไทย
ผ่านมาเห็นร้านมัน สง่าโอโถงสวยงามก็ ขายอะไรดึง
ทุกอย่างเลย
ขายทุกอย่างเลยครับอาหารตามสั่ง
พิซซ่าก็มีจ้ะ
ขายอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งแล้วก็
พิซซ่าสปาเกตตี้ก็มีอาหารตามสั่ง
ขาย
ร้านเรา
ก๋วยเตี๋ยว
มีอะไรมั่งมันส้มตำ
ลาบส้มตำน้ำตกแม็กมึงไม่เอาเมนู
ตำส้ม
ก๋วยเตี๋ยว
นั่น
น้ำตกก๋วยเตี๋ยว
แม็ก
ใช่
ไม่เอาใบนั่นมาให้อาจารย์ดูละ
เดี๋ยวเอาเอกสารให้ดู
ลองดูครับรายการครับ
อยู่ไหนลูก
อยู่ในเล่มน่ะ
มาโฆษณาร้านหน่อยครับ อันนี้เปิดได้นานยังครับเนี่ย
3 เดือน
เราลองโชว์มีอะไร
อ่า
อาหารตามสั่งก็มี
ใช่
ดูนี่ดูชื่อก่อนอันนี้กะเพรา หมูกรอบผัดพริกแกงสุกี้ราดหน้าผัดมาม่าประเภทยำก็ยำวุ้นเส้นรวมมิตร
โอเค
มียำบึก
อันนี้ทำง่ายๆขึ้นชื่อเนาะ
ทำใช่ทำได้หมดเลย
ลองดูรายการมีอะไรบ้าง
เมนูแนะนำก็จะมีจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
ที่นี่อร่อยมาก
เนี่ย
พิซซ่า
ใช่
จิ้มจุ่มประเภทไหนจิ้มปลาจิ้มเนื้อจิ้มไก่
ก็อร่อย
มีหมูมีเนื้อมีรวมมิตรทะเล
จิ้ม แสดงว่าจิ้มจุ่มจะต้องกินกลางคืน
กลางวันก็ได้
กลางวันก็ได้เหงื่อไม่แตกพักๆวันนี้ร้อนพักๆเลยวันนี้วันที่อะไรแล้ววันที่
ไม่จำเป็น วันนี้วันที่12
12 เมษายน 64นะครับ
ใช่
ตอนนี้มีอะไร
พิซซ่าแล้วก็ขายดีตอนนี้
พิซซ่ามีขายพิซซ่า
ใช่มีทุกหน้าเลย
อ๋อมีทุกหนาเลย ยกเว้นหนาเราเนาะ
<laughs> ส้มตำก็มีทุกตำเลยอยากทำอะไร
เอา ตอนนี้ผมก็สั่งส้มตำครับอันนี้ตำไทยครับ
อันนี้ตำไทยครับตำไทยตำไทย
มาดูเส้น เขาเรียกสังๆเนาะ
แล้วมึงกินมึงบอกว่าบ่อร่อยอะ
สังๆเนาะโอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวค่อยกินกันครับแต่นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ
โอ
นี่เห็นอัน้นี้ผมก็สั่งมาอันนี้โอ้นี่กินไม่หมดแล้วครับตากล้องกินแล้วครับอันนี้ไก่
ไก่วิงแซบไก่วิงแซบวิงแซบ
ไม่ต้องไปซื้อในร้านดังๆเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีทุกอย่าง
แต่นี่มีทุกอย่างไก่แซ่บไก่ไม่แซ่บก็มีอะไรแซ่บคือเพชรเนาะอันนี้ไก่อันนี้แกบทอดธรรมดาอันนี้ไก่เขาเรียกอะไรใส่จิ้มเขาใส่อะไรใส่ผงอะไรก็
มี ใช่ ใส่ผง ปรุงรสให้ แบบเผ็ดเปรี้ยว
เนาะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร
แบบยำ
ผง
เป็นรสลาบ
รสลาบรสอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้มีพิซซ่าดาครับ
นะ พิซซ่าก็มี
ไก่ย่าง
ไส้อ่อนคอหมูย่างไก่ย่างมี
คอหมูย่างไส้อ่อนโอ้ขายทุกอย่างเลยทั้งอาหารไทยลาวอีสานเขมร
อย่าง มีหมด
เวียดนาม อีนามไม่มี เปิดตั้งแต่เวลาชั่วโมงถึงชั่วโมง
<laughs> ก็
ตั้งแต่ตี 5:30
ตี 5:30 ยันถึง2
ตี 5:30
ทุ่มประมาณนี้
ถึง2 ทุ่ม
ไม่ก็เตรียมร้านจัดร้านอ่ะลูกค้าก็แวะมาซื้อ
เตรียมร้านจัดร้าน
ไปตลาดก็ตี
ของ
4ตี 5
เนี่ยตลาดโนนสูงเราเนี่ย
ใช่ ใช่ตลาดโนนสูงบ้านเรา
เนี่ยโอ้เปิดได้3 เดือนแล้ว
ครับผม
เป็นกิจการเป็นไงเด็ก
ก็
พอไปได้
เริ่มอยู่ได้ครับผม
เริ่มอยู่ได้
ใช่คือไม่ต้องไปอยู่กรุงเทพแบบ
ก็ได้ ลูกค้าประจำเยอะ
เนี่ยอันนี้มาจากกรุงเทพนี่เนี่ย
อ่า ใช่
มานานยังหรือเพิ่งมาเมื่อวาน
เพิ่งมาเมื่อวาน
โอ้ถ้าทำเมื่อวานจะใส่แมสกันเด้อ <laughs> นี่มาอยู่3 เดือนแล้วนะ
โอเค
ก็แสดงว่าเราก็ มาเอาเป็นคนก็นี่แหละ
บ้านเองนี่แหละใช่
บ้านเองเราไปทำมาหากินในเมือง
มา
ใช่
ในโคราชเอ้ยในกรุงเทพ
หากิน
ใช่ครับ
ไปอยู่ซะ
จบสีธานีแต่ม.3 เสร็จก็ไปเลย
จักปีนะ จบศรีธานี จบศรีธานีปีไหนเนี่ย
ปี39 ครับ
ปี 39 40เนาะแล้วก็ไปทำมาหากินในกรุงเทพ
ใช่
40อันนี้จะสี่อาตี40 50 60 23 24 ปี
20 ได้แล้ว ใช่ครับผมก็ไป
จ้า
ไปอยู่
เรียนหนังสือทำงานด้วยที่นู่น
เราติดโควิดเอ้ยไม่ใช่เราติดโควิดโควิดระบาด
ภาวะเศรษฐกิจใช่ครับผม
เลยกลับมาบ้านเอง
ใช่มาเปิดร้านที่นี่
ถามว่า มาปุ๊บนี่ก็มองดูไม่ใช่ ลงทุนค่อนข้างหลายนะมาปุ๊บก็เปิดใหญ่เลยนะมองดูใช่ไหม
ครับผม
เปิดค่อนข้างจะ
ก็
ถมที่ถมทางด้วยติดถนนปุ๊บพอสร้างถนนเสร็จปุ๊บก็ปลูกเลยปุ๊บปับประมาณว่างใช่ไหมแต่ว่าเล็งการดี
ของเราก็ อ่าใช่ ใช่ ใช่ครับ
วิเคราะห์การตลาดได้ดี
ของเราก็เข้าร่วมโครงการของรัฐ ทุกโครงการเลย
อะไรบ้างลูก เช่นคนละครึ่ง
คนละครึ่งเรารักกันชัยชนะ
หมดแล้วคนละครึ่งหมดแล้ว อ๋อมีคนละครึ่งเลย
เรารักกัน
คนละครึ่งเราชนะเราละกัน
ใช่
กับสาม
เข้าร่วมหมดมาสแกนได้นะครับ
สแกนได้ครับสนใจก็มาครับ
<laughs>
เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านโนนคราม
นา บ้านนนคามนาบัวมินิมาร์ททางอยู่ทางขวามือ
โค้งมะกอก
อยู่โค้งมะกอกแล้ว
มีกลางคืนนี่มียาวไหมถึงจะทุ่มสักยาม
เตี๋ยวอะไรเอ่ย
ถ้าไม่มีโควิดก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับ
ต้มยำ
มีของดื่มเครื่องดื่มอยู่ยาวได้
เอออยากอยู่ใช่ใช่
อะไรไอ้ต้มที่อะไรก็ใส่หม้อเล็กเล็กหรือหม้อดินเขาเรียกอะไรกิมจุ่ม
จิ้มจุ่ม ใช่
ลวกๆกันมากินเนี่ย
ใช่
โอ้แสดงว่า
แซ่บๆน้ำจิ้มของเรา
นี่
อร่อย <laughs> อยากให้อาจารย์มาชิมจังเลย
เนี่ย นี่ถามเดี๋ยวจะมาถามนิดนึงไอ้ดูรายการอาหารต้องรายการนะมีจะชื่อฝรั่ง
อ๋อ
บิงสวีทดีนคาเฟ่
ใช่ ปกติจะต้องเป็นแบบประมาณห้องแอร์เป็นห้องนั่งเล่นชิลๆแต่ตอนนี้
แต่นี่กลางคืน
อนาคตเดี๋ยว
แต่นี่คล้ายๆเป็นทุ่งนาหรือจะทำเป็น
จะทำคล้ายๆเป็นห้องแอร์เพราะว่า
ทั้งที่จอดรถเนาะ
บิงซูมันต้องหยุดห้องให้ลูกค้านั่งทานเย็นๆสบาย
บิงซูในอนาคต
บิงซูก็มีแต่ว่า
ๆแต่สถานที่เรายังไม่
อุปกรณ์
ยังไม่พร้อมเนาะบิงซูก็คือพวกไอ้อะไรนะพวกไอ
พร้อมตอนนี้
น้ำแข็งเหมือนน้ำแข็ง
ติมน้ำแข็งอะไรแบบ
ใช่
ใสอ่ะ
อาหารเกาหลีลื่นๆๆๆ
เกาหลีเกาหลีเกาหลีใช
กินแล้วลื่นเลยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอะไรอ่ย่างเงี้ย ชื่อที่แจ้งว่าไปอยู่เมืองนอกเมืองนามามั้งมีแต่ชื่อฝรั่งหรือไปทำงานกับชาวต่างชาติยังไง
ใช่ ไม่ มันก็ไปเรียนแล้วก็ให้น้องเขาเปิด ปกติก็จะเป็นแบบพวกนักเรียนนักศึกษามานั่งเล่นมานั่งติวแล้วก็ฟรี Wi-Fi
โอ
มีอาหารทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
้ ในอนาคตเราจะมี Wi-Fi ให้ไหม
อยากมีแบบมี Wi-Fi เราก็มีอยู่แล้วตอนนี้มีแล้ว
มียัง มีเนี่ยอ๋อเนี่ยฟรี
ฟรี
Wi-Fi ครับมาด้วยครับ
ใช่ อนาคตเดี๋ยวจะทำห้องแอร์ไว้รับรองลูกค้า
นี่ เรามาขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
โอเคเบอร์โทรมาบอกหน่อยแล้ว
089นั่นน่ะ
นำบัตรเอานำบัตรมาลูก
น่า 089เบอร์นั่น
ศูนย์ใช่เบอร์เดียวกันเลย
เบอร์ศูนย์เราอ่านให้ฟังดู
089 667
089 667
9039
9039มีอะไรก็เอาอีกทีดิ
อ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยแล้วก็อาจารย์คณะโรงเรียนศรีธานีทุกท่านเลยนะครับ
ที่อื่นด้วยนะครับ
ทุกที่ด้วย
อันนี้เห็นมดโนนสูงนะเนี่ย
เหรอ
ไปถึงเมืองนอกเลย
เอาจริงเหรอ
จริงๆกะลีทวิตไปต่างประเทศเพียบเลยเนี่ย
มาหมด ก็เป็นศิษย์ศรีธานีนะครับก็อยากให้ทุกท่านมา อันนี้ร้านเดิม
เอาละอยู่กันไหนตอนนี้กรุงเทพเนี่ย
นะเมนู กรุงเทพ
อ๋อแทงก็จะการเปิดร้านเนี่ย
ใช่เปิดร้าน
อ่านว่าไง
เมนู
เมนูชื่ออะไรลูกคนสวยชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่ออะไรคะบอกชื่อหน่อยแล้ว
คนสวย จะต่อไปเป็นตะแกร้านนะจะเป็นตะแกร้านนะอันนี้โอ้
<laughs>
อนาคตก็เป็นเถ้าแก่ร้านแล้ว
เพียบเลยเนาะ มีอาหารญี่ปุ่นกัน
ใช
พวกอะไรนะพวกไอ้สลัดอัลมอนด์
่ ไอ้ยำแซลมอนก็มี
แต่ตอนนี้เรามียัง
ปูอัด มี
ตอนนี้ไม่มีว่ามันไป
ตอนนี้ก็มีเนี่ย
ใช่แต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมเท่า
แมคโคร
ยังไม่พร้อมยังอาหารบ้านๆอีกก่อนเนาะ
ไหร่ ใช่ส่วนใหญ่เขายังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
บอกแล้วนี่ถ้าเอามามันไม่ตดมันก็บอก
พิซซ่าแต่พิซซ่าก็มี
มีมี
พวก ยำลาบก้อยไส้หางมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอาหารอีสาน
อันนี้บิงซูรอแป๊บนึง
บิงซูเดี๋ยว
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอสาวของแอร์ก่อนนี่
รอห้อง <laughs>
มีทุกอย่างมีแต่ของอร่อยนี่อาหารใน
มี
กรุงเทพนะ
à la carte dessert ใช่
ได้เสร็จแล้วอะไร
ของหวาน
ของหวานเนี่ยไม่ใช่ทะเลทรายเนี่ย อันนี้ dessert
<laughs> เดซีเดซี
โอเคครับโอ้มีแต่ของอร่อยนะครับมีท็อปปิ้งแทงมามีแทงมาทำพวก
ใช่มีท็อปปิ้ง
ไอติมพวกอะไรอร่อยใช่ไหม
มีไอศ
ตอนนี้ก็มีไหม
ครีม ไอศครีมมีอยู่ตอนนี้ใช่
มี
ส่วนน้ำปั่นจะยังไม่มีเพราะว่าพื้นที่เรายังไม่พร้อม
ทำคนเดียวไม่ทัน
คือคนเดียวไม่ทัน
เนี่ยเอาทำไม่เป็นนะหรือช่วยเฉยๆ
มาช่วยมาเสริมแต่ผมก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่
บริการมาเสริม ฮะ
อันนี้
อาจจะครับยังไง ครับช่วงไหน
ก็ให้พ้นช่วงนี้ก่อน
เอาเหรอ
หยุดยาวเลย
ยาวถึง
14 วัน
14 วัน
ใช่
อ๋อนั่นแม่ค้าใช่ไหมเข้ามาแต่มาอีกหลัง14
นั้นแม่ค้าเจ้าของ
วันก็ไม่เจอทั้งหนุ่มแม็กแล้วเจอแต่แม่ค้าใบบัวอะไร
ไม่เจอ ใช่ ใช่
นาบัว
ใช่ครับ
ครับนั่นก็สนใจก็มาแวะเยี่ยมเยียน ร้านอาหารเปิดใหม่
ใช่ครับผม
อยู่ข้างทางตรงข้ามบ้านนนคามบ้านค้านนคาม
ใช่ครับ
สนใจก็มาได้ครับมีของอร่อยทั้งนั้น มีอะไรแนะนำที่พิเศษ
จิ้มจุ่ม
มีอะไรที่จิ้มจุ่มแสดงว่าอร่อยพูดถึงจิ้มจุ่มเลยนั่นเนอะ
อ่าจิ้มจุ่มอร่อยอร่อย แล้วก็อาหารทุกอย่างทุกประเภทที่ลูกค้าอยากทานเรามีไว้รองรับหมดเลย
นี่ เย็นๆมาได้เนาะปิดสัก3
ได้ครับผม
ทุ่มก็กลับบ้านได้
ใช่ใช่ครับ
3-4 ทุ่มก็ได้เนาะถ้าลูกค้าอยู่นะครับเชิญชวนนะครับพี่น้องมาดีโคราชโนนสูงครับ
ได้ครับผม ได้ โคราชบ้านเอง
ครับ บอกเบอร์โทรศัพท์อีกที08อะไร089 667
089-667-9039ครับผม
909 ที่ร้านอาหารนาบัว แม่ค้าชื่อ
บัว
บัว น้องชายชื่อ
แม็กครับผม
จบป.โทนะครับจะทำด็อกเตอร์ปีหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ